ถ้าหากว่าเวทีแห่งนี้ ไม่มีบุคคลคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนก่อตั้ง คนเสื้อแดงของจังหวัดร้อยเอ็ด ที่เป็นคนอยู่ในระดับแนวหน้าเมื่อมีการประกาศถูกจับถูกข้อกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้าย เคยเป็นผู้ที่เป็นศิษย์เก่าของหน้าบึงพระลานชัย ปรบมือให้กับ วิเชียรชนินทร์ สินธุไพรครับครบพี่น้อง5 นาทีครับ5 นาทีเด้อ ท่านเลขา
ครับพี่น้องที่เคารพครับสวัสดีครับ ก็เป็นเส้นทางและเป็นสัญญาไตที่เฮาต้องสื่อสารกันโดยตลอดโดยลำดับพี่น้องที่เคารพครับ จากการถูกรัฐประหาร นะครับ ปี 49เฮาได้ร่วมตัวกัน แล้วก็เคลื่อนไหวสื่อสารกับพี่น้อง ทั่วจังหวัดร้อยเอ็ด 223 ตำบลเฮาออกปราศัยโดยตลอดและทำความเข้าใจฉะนั้นครับวันนี้สิ่งที่เรา ติดตามและทวงถามคือเสรีภาพ ภราดรภาพความเป็นประชาธิปไตย ยังไม่เกิดขึ้น พรรคเพื่อไทยก็เป็นพรรคหนึ่งนะครับ ที่เอาประเด็นว่าถ้าเข้าไปเป็นรัฐบาลจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยปรบมือให้พรรคเพื่อไทยเลยครับพี่น้องครับ เราในฐานะประชาชนและเคลื่อนไหวสื่อสารทางการเมือง ตลอดระยะเวลาก็สนับสนุนกิจกรรมรัฐบาล แต่ละเดือน เราก็ไปเชื่อมโยง กับภาคประชาชนหลายข่ายไม่ว่าจะเป็นเสียงสตรีเสียงประชาชนเครือข่ายสิ่งแวดล้อม และก็พยายามสื่อสารกันตลอดว่าสิ่งที่เราติดตามนั้น เราจะต้องทำให้ได้คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ถึงเวลาแล้ว พรรคเพื่อไทย ได้นำ ประเด็นที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าไปปรากฏว่าเข้าไปผ่าน2 วาระนะครับก็ไม่ผ่าน นะครับในวาระที่3ยังไม่ประกาศใช้เกิดอุปสรรคนะครับมีการวิ่งคร่อมเลนขององค์กรอิสระที่ไม่อิสระและก่อตั้งขึ้นโดยกระบวนการเผด็จการในระหว่างคราวรัฐประหารฉะนั้นพี่น้องครับ เราก็ต้องติดตามต่อไปใช่ไหมครับพี่น้องครับ เราต้องทวงถาม ผมคงจะพูดสั้นๆว่าสิ่งที่เราสัญญากันไว้ทั้งหมด ถึงผมจะไม่ค่อยได้ออกสื่อในช่วงหลังแต่ในทางลึกแล้วกลุ่มย่อยของเราโดยเฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ดลงไปลึกมากพี่น้องครับ มันอยู่ในวิญญาณและจิตใจของพวกเรานะครับที่เราเรียกร้องและเราได้ตั้งสัตยาบันและประกาศกันแล้ว5ข้อณเวทีแห่งนี้ แล้วก็มีปลายทางที่ทางฝ่ายตรงข้ามได้เอามาเป็นประเด็นทุกเรื่องทุกราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องนาซาเป็นความร่วมมือ การเขียน MOU เป็นความร่วมมือกรอบของงานวิจัย เกี่ยวกับการวิจัยชั้นบรรยากาศ นั่นก็เป็นประเด็นหนึ่งที่พยายามจะผูกโยงเอาไปเกี่ยวพันกับท่านนายกทักษิณปรากฏว่าได้ทำไว้ใน สมัย ท่าน รัฐบาลโจรทั้งหลายนะครับของข่าวนายกอภิสิทธิ์ฉะนั้นผมไม่แน่ใจว่าการที่วิจัยเหล่านั้น จะเป็นผลดีหรือผลร้ายไม่ทราบนะครับเพราะการวิจัยในคลื่นชั้นบรรยากาศนั้นมันมีข้อซ่อนเร้นอยู่อีกหลายเรื่อง ไม่ใช่เรื่องเดียวนะครับอาจจะเป็นจำได้ว่าในคราวที่เราไปชุมนุม มันมีอาวุธชนิดหนึ่งที่ใช้คลื่นเสียงและจะทำให้เราเนี่ยหูแตกหูดับ และอาวุธบางอย่างที่จะทำให้เราสายตาพร่ามัวผมไม่เข้าใจว่าพรรคประชาธิปัตย์ จะใช้มันในทางที่ดีหรือจะใช้มันในทางที่ร้ายเป็นอาวุธคลื่นเสียง นะครับที่ซ่อนเร้นไว้ฉะนั้นครับการถอยกลับไปของอเมริกาก็จะทำให้เราทำความเข้าใจได้ยิ่งขึ้นว่าที่เขาทำไว้ประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายฉะนั้นการถอยเรื่องวิจัยนาซาเรามาช่วยคิดช่วยกันนะครับว่าถ้าเป็นอาวุธที่เป็นคลื่นเสียงหรือเป็นอาวุธที่จับดักคลื่นเสียงเวลาประชุมนั้น พรรคประชาธิปัตย์ร่วมมือกับทางโน้นหรือไม่ฉะนั้นการถอยก็ถือว่าถอยได้ดีแล้วครับกลับไปเถอะครับสัญญาใจของเรา กลุ่มคนร้อยเอ็ดรักประชาธิปไตยนอกจากสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหา และก็การแบกรับภาระในช่วงอุทกภัยน้ำท่วมเราตั้งศูนย์ ช่วยเหลือความปลอดภัย2 ครั้ง2 คราวในปี53และ54อย่างรวดเร็วนั้น คือเป็นการบอกว่าเราจะไม่ทิ้งกันพี่น้องเสื้อแดงที่เคารพครับ ฉะนั้นนะครับการติดตามทวงถามกระบวนการประชาธิปไตยที่เราเคยถอดเป็นประเด็นประเด็นไป นอกจากพรรคการเมืองได้มาแสดงเจตนารมณ์ว่าจะแก้ไข รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยแล้วกลุ่มย่อยแต่ละตำบลแต่ละอำเภอก็ควรจะไปสื่อสารกันให้ถี่ขึ้นครับพี่น้องครับในเวลาอันน้อยนิด ผมก็มีภารกิจที่จะไปตรวจราชการที่จังหวัดยโสธร กับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ท่าน พลตำรวจโทชับบุญนิโลกก็ขอสัญญาต่อพี่น้องประชาชนว่าเราจะจัดเสวนากลุ่มย่อยลงลึกและติดตามประเด็นรัฐธรรมนูญแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยได้ครับ